สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปัญหาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเจอทุกๆบ้านเลยครับ นั่นก็คือปัญหาเครื่องซักผ้าเนี่ยน้ำไหลช้านะครับ ทั้งๆที่น้ำนอกบ้านเนี่ยมันไหลแรง แต่ทำไมน้ำเครื่องซักผ้าไหลช้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ปัญหากันเลยครับ เครื่องซักผ้าที่บ้านผมนี่ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ทางน้ำเข้าที่หลังเครื่องเนี่ย เพื่อนๆเห็นนะครับ มันสามารถถอดได้ ให้เพื่อนๆนะครับ หมุนครับ เอามือหมุน อย่าลืมปิดน้ำนะครับ ผมปิดน้ำแล้วนะ เดี๋ยวน้ำจะไหลพุ่งเนี่ยครับ หมุนออกครับ อันนี้ผมทำมือเดียวมันก็จะไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค เมื่อเราหมุนออกแล้วนะครับ เราก็ดูครับ ที่ด้านในครับ อันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับเครื่องนิดนึง เอาละครับ เพื่อนๆพอมองเห็นแล้วนะครับ เราจะเห็นแกนที่อยู่ข้างในเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ เอามือนะครับ ดึงออกมา เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ดึงออกมา แต่ถ้าเพื่อนๆดึงไม่ออกนะครับ ให้ใช้ปลายช้อนครับ เสียบลงไปนะครับ เป็นร่อง แล้วก็ดันเข้าออกมา นี่ครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวกรองนะครับ กรองทรายเนี่ย กรองเศษผง เห็นไหมครับ เยอะแยะเลยที่มากับน้ำนะครับ ถ้าเราไม่เคยล้างมันเนี่ย ทางผ่านของน้ำมันก็จะอุดตันแล้วผ่านได้ยาก ทำให้น้ำที่เข้าไปในเครื่องซักผ้าเนี่ย มันไหลเบาไหลช้าครับ จากนั้นเราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ย เอาไปทำความสะอาดครับ วิธีทำความสะอาดของผมนะครับ ผมก็จะเปิดน้ำครับ เปิดน้ำให้มันไหลผ่านนะครับ แล้วผมก็ใช้แปรงสีฟันครับ ที่ขนนุ่มๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารูมันเล็กมาก เราก็เขี่ยเศษทรายครับ ส่วนใหญ่อาการนี้นะครับ มันจะมา เอ่อเป็นได้ง่ายตอนที่เขาซ่อมประปาครับ น้ำหยุดไหลแล้วตอนน้ำมาใหม่เนี่ย มันจะมีพวกฝุ่นดินอะไรทรายมาปนมาด้วยครับ ถ้ามันจะทำให้มาอุดตัวกรองตัวนี้ ตัวกรองตัวนี้จำเป็นต้องใส่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่แล้วเนี่ย พวก สวิตช์ ปล่อยน้ำข้างในนะครับวาล์วไฟฟ้าหรือ solenoid valve เนี่ย มันอาจจะไปทำตรงนั้นให้น้ำรั่วนะครับแล้วก็น้ำก็จะไหล เข้าเครื่องไม่หยุดนะครับก็เลยต้องมีอันนี้ กรองไว้ก่อนหนึ่งชั้นนะครับเพื่อไม่ให้เศษทรายเนี่ยมันเข้าไป ถ้าไม่งั้นเดี๋ยววาล์วข้างในมันจะปิดไม่สนิทถ้าทรายมันไปขวางทางอยู่ เนี่ยครับวิธีการล้างก็ง่ายๆเรียบร้อย ไม่มีทรายแล้วครับ จากนั้นเราก็นำไปประกอบใส่เหมือนเดิมครับ เวลาใส่เราก็ดันเข้าไปเลยครับ มันจะสุดได้แค่นั้นแล้วก็ใส่สายเหมือนเดิมครับเราก็ไม่ต้อง หมุนแน่นมากนะครับแค่ตึงๆมือเพราะว่า เขามียางรองด้านในอยู่แล้วครับน้ำไม่รั่วอยู่แล้ว นะครับถ้าเราหมุนแน่นเกินไปเนี่ยคราวหน้าเราจะถอดออกยาก เพียงแค่นี้นะครับเครื่องซักผ้าของเราน้ำก็จะไหลแรงแล้วครับแต่ยังไงนะครับน้ำที่เข้าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็จะไม่ไหลแรงเท่าก๊อกข้างนอกอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านตัวกรองเหมือนกับว่าเราเปิดสายยางแล้วก็เอาผ้ากั้นไว้นะครับมันก็จะไหลได้ประมาณนั้นแต่ถ้ามันมีอะไรไปอุดตันเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะไหลน้อยเข้าไปอีกครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ